ดีครับ Purim Pro Shop นะครับ ก็วันนี้ลูกค้ามาขอให้ update 4รูร้อยหน่อย นะก็อันนี้ชุดแรกนะครับ เป็นล้อทอม นะครับ ตัวนี้ตัวไอ้นี่นะตัวประคองกันถลอกนะครับ ลูกค้าถามทำไมมันขอบมันแปลกๆอ๋อมันเป็นตัวขอบนี่นะ PF1 นะครับ15741อันนี้15 6ครึ่ง38หรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะ15 6ครึ่ง38ล้อทอมนะครับ เป็นเลสองชิ้นล้อแยกชิ้น ก็เล อะไรนะ คอลอตตี้ นะครับ หายากนะขอบ14ล้อตันนะครับ เป็นเลผลิตนะ แล้วก็ ตัวนี้ RCT4 นะครับขอบ17เอ้ยขอบ15 กว้าง7 off 35นะครับ เป็น Competition นะครับ สภาพสวยสีเดิม นะครับล้อ DTM นะครับ เป็นล้อใหม่เก่าเก็บนะนี่ อันนี้ก็เหมือนกันตัว Protect นะครับ Protect ล้อ <laughs> ลูกค้าถามมาเยอะมาก นะมันทำไมขอบพี่มันแปลกๆนะครับนี่เห็นไหม เป็นล้อใหม่เก่าเก็บนี่ดูกึ่งเลยรอยใส่ฝายังไม่ใส่เลย แต่ผมใส่ไปแล้วแหละ <laughs> นะครับล้อ Advan นะครับ3ก้านนะครับล้อในตำนานขอบ15 4รูร้อย เป็นขอบ15 กว้าง6ครึ่ง off 42นะครับ ฝาแท้เหรียญแท้นะครับ แล้วก็กิฟแท้นะครับล้อทางนี้ ทำสีก้านมาอย่างเดียว นะครับผม อันนี้ล้อคล้าย BBS นะครับเป็น15 7 35แล้วก็ Pro 1นะครับ15 7 35 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ล้อทอมนะครับทอม New Action นะครับผม อันนี้น่าถ้าผมจำไม่ผิดมันมี 2 ชุด 15 7 35 มั้งชุดเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เว็บสปอร์ตนะครับ SA 70แล้วก็ล้อทอมแรลลี่ เลนะครับ อันนั้นไม่ได้ขายนะเลไม่ได้ขาย อันนี้โปรวันนะครับ15 7 off 45 ฝาไม่มีนะครับ อันนี้ล้อแท้ BBS เลยนะครับ หายากมากนะครับ15 8 15 7 38 15 7 38 ออฟเซ็ตขับหน้านะครับ ใส่ได้เลยนี่ นะ BBS RS นะครับ ไม่ใช่ งานบ้านเรา นะ เป็นล้อ2ชิ้น นะครับ แล้วก็มากล้วยนะครับ watanabe F8F นะครับ แล้วก็ SR Type C อันนี้ก็เป็นขอบ16นะ เป็น5รู114แล้วก็อันนี้ P1 นะครับ แล้วก็มีเศษล้ออยู่อีก นะครับ แล้วก็นี้โปรวันขอบ 16 4รู114นะครับ มีครบชุด 16 7 3 5 แล้วในนี้น่าจะมี G Wall มี S Van มี N g u i Time Max นะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ในนี้อีก ก็ถ้าขอบ10ไอ้4รูร้อยเอานี้ให้ดู4รูร้อยกันนะ แล้วก็โยโก RS ไอ้เรียก ลืมชื่อ <laughs> KR โยโก KR Cruiser นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ขอบ 16 นะ ขอบ 16 มี 2 ชุดนะครับ แล้วก็ Advan แล้วก็TWS นะฮะ ขอบ 10 อยู่ในนี้หมดนะ ก็คือมันล้นหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ขอบ 15 4รู114 ยังมีข้างนอกอีกนะครับ ยังไม่หมด อันนี้มันไม่มีที่วางแล้วไง นะ โอเค ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ Purim Pro Shop วันนี้ก็ มา update นะครับ ปี 2060 2024 นะ โอเค ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ